ตอนแรกๆก็คือไม่ค่อยมีคน บางทีวันขายไม่ได้ค่าลูกน้องเลย เราก็พยายามปรับสูตรเพิ่มเมนูนู่นนี่นั่น พอคนมากินเขาก็โอเคเขาก็บอกต่อๆกันไป บางคนเขากินเขาก็ลงโซเชียลให้ ก็มีคนมามากขึ้น รู้สึกดีใจ คุณแม่ตาค่ะ จากร้าน The Coco Seafood ค่ะเป็นคนสุพรรณจ้า ย้ายมากรุงเทพมาตั้งแต่มาเรียนหนังสืออะตอนแรกก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ แล้วช่วงหลังแบบว่ามีปัญหากับแฟนก็เลยเลิกกันทีนี้เราต้องเลี้ยงลูกอีกสองคน เราก็ยังไม่มีอาชีพอะไรตอนนั้น เสร็จแล้วก็มาหาพี่สาวเอออยากจะแบบเปิดร้านอาหาร มีแถวที่ไหนแบบทำเลดีๆบ้าง เขาก็เลยแนะนำมาบอกเออให้มาเปิดตรงนี้ เขาเองเขาก็ขายอาหารตามสั่งอยู่ตรงนี้ คนค่อนข้างจะเออโอเคอยู่ แล้วก็เราก็ลองมาเปิดดู เป็นคนที่ชอบทานอาหารทะเล และเป็นคนชอบทำอาหาร ก็เลยว่าเออเราจะพอมีฝีมืออยู่ตรงนี้ ก็เลยแบบอยากมาเปิด ก็เปิดเป็นบุฟเฟ่เลยค่ะ บุฟเฟ่อาหารทะเลของเราเป็นบุฟเฟ่สไตล์ à la carte ทำใหม่สดจานต่อจาน คือเราจะสั่งปุ๊บเราก็ทำเลย เราไม่ได้ทำค้างไว้หรือว่าไม่ได้ไปตักมาจากที่การทำอาหารก็จะรับสดวันต่อวันเลย จะไม่มีค้าง มีทั้งหมด สี่ ราคา ห้าสองเก้า ถึง แปดห้าเก้า ห้าสองเก้า กับ หกสองเก้า ได้ชั่วโมงครึ่ง เจ็ดสองเก้า กับ แปดห้าเก้า ได้สองชั่วโมง มีผลไม้ มีไอศครีม มีน้ำเป๊ปซี่ น้ำ refill อะค่ะตอนแรกๆก็คือไม่ค่อยมีคน คนยังไม่ค่อยรู้จักยังเงียบอยู่อ่ะ วันหนึ่งอ่ะสองคนสามคน บางวันก็ห้าคน บางทีวันขายไม่ได้ค่าลูกน้องเลย เราก็พยายามปรับสูตรเพิ่มเมนูนู่นนี่นั่น พอคนมากินเขาก็โอเค เขาก็บอกต่อๆกันไป บางคนเขากินเขาก็ลงโซเชียลให้ ก็มีคนมามากขึ้น เป็นปีเกือบปีอ่ะ รู้สึกดีใจ แล้วก็เหมือนมีกำลังใจที่จะแบบสู้ต่ออะเปิด สิบเอ็ดโมง ปิด สี่ทุ่ม เปิดบริการทุกวัน อยู่หลังสน.ปทุมวัน จุฬาซอย สิบหก จอดรถตรงสน.ปทุมวัน ติดกับสน.มันจะเป็นลานจอดรถของโครงการสวนหลวงสแควร์เลย และเดินมานิดนึงร้านอยู่หลังสน.ขอเชิญชวนใครที่อยากทานบุฟเฟ่สไตล์ à la carte ใหม่สดจานต่อจานที่ร้าน The Coco Seafood จุฬาซอย สิบหก ฝากด้วยนะคะ
Premium Beat dot com.